สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาดู วิธีการลงหน้าทองตำรับพระอาจารย์โตนะครับ ที่กำลังลงหน้าทองอยู่เนี่ยครับคือพี่สุริยาวงศ์แก่นเวียงนะครับ พระอาจารย์โตเป็นเจ้าวัดวัดบึงไม่วัดสามัคคีธรรม
ขยับ
อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับ
สกันเสกเปรยกพันโทเมมันตังเปรยกพันโทโอตาจายนกาโลตุสัพพะจงมาก่อบังเกิด
ใครจะลงหน้าทองตำรับพระอาจารย์โตนะครับ ต้องเตรียมแผ่นทองคำมานะครับ สามสิบสองแผ่นนะครับ
เป็นนะ มินพิกนะกาธนีพิกุจันเป็นจงรวยเป็นจงรวยเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษ
มีคติความเชื่อนะครับ การลงหน้าทองตำรับพระอาจารย์โตนะครับ เป็นเมตตามหานิยมสุดๆเลยนะครับ ผมก็ได้ขออนุญาต ถ่าย เพื่อนำไปเผยแพร่ พิธีกรรมนี้นะครับว่าพระอาจารย์โตเนี่ยจะลงยังไงนะครับ
ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ ธุรกิจการงานการค้าขายเจริญรุ่งเรือง โชคลาภมากมีเงินทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดมือ เดินทางไปไหนใกล้ไกลปลอดภัยทุกเส้นทาง เดินทางทางน้ำทางรถ ปลอดภัย นามนังสมสุอิตเตติงโมกลินตังสันตังวิตริงกเรนคาโรโหตุสัมภโวจงมาก่อบังเกิด เป็นนะเมตตามาตริกานิทองณบัดเดียวนี้เตียนเสกันเตเสกปริยะกาตานิทองอุอาตาชายนาคาโร โหตุสัมภโวจงมาก่อบังเกิด เป็นนะเมตตามาตริกาลินทองณบัดเดียวนี้เธอ พุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนานัง พุทธังปะสิริธัมมังปะสิริสังฆังปะสิทธิอาจาริยปสิทธิตัวข้าขอประสิทธิเม พุทธังบังเกิดนะธัมมังบังเกิดนะสังฆังบังเกิดนะนะพุทโมโพงพรุ่งจะเปิด เปิดทรัพย์เปิดญาณเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภนะ เปิดให้ธุรกิจทุกอย่าง ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรือง เปิดให้เป็นนะเมตตามหานิยมพุทธังศักดิ์สิทธิ์นะธัมมังศักดิ์สิทธิ์สังฆังศักดิ์สิทธิ์คัจฉะ อะโมมิกาเสติทายนะมัตประทาริญญาอิ ตริงตริงตริงนากาโรหุปสันโตจงมาโกบังเกิดเป็น นะพลิกแผ่นดินพลิกร้ายให้กลายเป็นดีพลิกคนจนให้เป็นคนรวยพลิกคนรวยให้เป็นเศรษฐี พลิกเศรษฐีให้เป็นมหาเศรษฐีนะ กุกะกุตังกติปะปะปารุโสนามโตยโกมิตรโกปโตพรหมียังโอมกรุเรียก กุจะเรียกทิพยมุนเขาแก่กุระโอมนอสัง อุอะอิอัง โสวาจิตามิตังนิขยันตังสันตังอุปจริจงมาก่อบังเกิด เสเสยภโกมัจจิลิงเทวะภกิวัจจามาสวภิกุลาจตุราเทเสติเยเมกสัตถัง กระตนังโกปัสโส โอมคงฟ้าหาคงกลางคงหมอกหาคงฟ้าไหลหลังลงมาสาธุเทพโกขาจะเรียกเอาสันติกับเขามาเป็นเขากระสา เอาไว้เป็นไปเนี่ยขึ้นมาตัวทีบได้ห้อยแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ขอให้ท่านกันลงมายิงแย่มันมามีขับแจวลงอาบน้ำสะใหญ่อนุมาแสนพันตาเการานปจยวันปกาตาบทนี้ลงมา พุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดนะนะพุทโมโพงพรุ่งทาเปิดนะพุทโมโพงพรุ่งทาเปิด เปิดทรัพย์เปิดญาณเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภนะ เปิดให้เงินไหลมากองเปิดให้ทองไหลมาเปิดให้ ธุรกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนานังสังฆังอารัธนาพุทธัง ศักดิ์สิทธิ์นะธัมมังศักดิ์สิทธิ์นะสังฆังศักดิ์สิทธิ์นะ นะโมชูชูกอข้อกอขอจงขอเขา ให้ก็เอาไม่ให้ก็เอา ลิ้น ให้ไม่ให้ก็จงให้ เรา นะ จ๊ะนะจ๊ะ กุกะกุตกติปะปะปาโรโสนามโตกุตโรโกปโตพมมิยังอมกรเกรกุตเรียกทิพยมนเขา แก้วกุเรโอมเราสังพุทธังอารัตนังธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิดนะ นาพุทโมพงพรุ่งตาเปิดนาพุทโมพงพรุ่งตาเปิดเปิดสับเปิดยานเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภนะ เปิดให้เงินไหลมากองเปิดให้ทองไหลมาเปิดในธุรกิจการค้าขายเจริญรุ่งเรืองพุทธังอารัตนังธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนัง พุทธังอารัตนังธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนังพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิ อาจาริยปสิทธิตัวข้าขอปสิทธิเม แบมือ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วถู ถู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 น้ำมันถูถู แล้วก็ลูบหน้าคลึงให้เป็นวงกลม คลึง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  พุทธังอารัตนังธัมมังสังฆังพุทธังมังเกิดธัมมังมังเกิดสังฆังมังเกิดนะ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  นะนะนะกัสโตวาริงโคอิระนะนะกัสโตวาริงโคอิโลตปะหินะอิยังยังนะโมนะโมพุทธายนะนะนะ กัสโตวาริงโคอิโลตปะหินะอิยังยังนะโมนะโมพุทธาเสกันเตเสเปรยะ คาถารินทองไดนะเบือนเจนเปรยะคาถารินทองอุอาทาชายะ นาการโรโหตุสัมภวจงมาก่อบังเกิดเป็นณเมตตามาตริการินทองณบัดเดียวนี้เทินเสกันเตเสเปรยะคาถารินทองไดนะเบือนเจนเปรยะคาถารินทองอุอาทาชายะ พุทธังอารัตนังธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนังพุทธังปสิทธิธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิ อาจาริยาปสิทธิตัวข้าขอปสิทธิเม อ่าโอเคเหลือปาก
พี่
มันจะบ่อยแล้ว
ถ่ายแนวตั้งให้ผมหนึ่งนาที
หมดแล้ว
ตอนที่กำลังปิดทองสักสองคลิปนะ
ถ่ายถ่ายวิดีโอใช่ไหม
อ่าครับ
โอเคเอาเลยครับ
นี่ครับ
ป้าโทรศัพท์ป้าถ่ายวิดีโอให้
เนี่ยนะครับก่อนลงหน้าหน้าทองของพระอาจารย์โตนะครับ ผมจะถามนิดนึงครับพระอาจารย์ครับอันนี้น้ำมันอะไรครับพระอาจารย์
น้ำมันว่านไก่แดง
น้ำมันว่านไก่แดง
จ้ะ
พุทธพุทธสรรพคุณด้านไหนครับพระอาจารย์
ผสม เป็นเมตตามหานิยม
ตัวน้ำมันเป็นเมตตามหานิยมพระอาจารย์ครับสูตรของพระอาจารย์นี่ทำไมต้องสามสิบสองแผ่นครับ
ก็ รักษา
ครับ
อาการสามสิบสอง
ลงอาการสามสอง
จ้ะ
ครับปิดบริเวณไหนบ้างครับอาจารย์
ก็ปิดช่วงหน้าผากแล้วก็ลงมา
ครับ ทางนี้เลยนะครับ
ลงมารอบหน้าแล้วก็มาลิ้นอีก
ครับ อีกแผ่นหนึ่ง
จ้ะ
เป็นสาริกาลิ้นทอง
จ้ะ
พระอาจารย์ครับ ลงนะของพระอาจารย์นี่เขาเรียกว่าณอะไรครับ
ณเมตตามหาสิริกาลิ้นทอง
ณเมตตามหาสาริกาลิ้นทอง คือคลุมทั้งสองอย่างเลยนะครับว่าเป็นณอะไรนะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะหันหน้ามาทางนี้นิดนึงนะครับ เพื่อจะดูนะครับ ว่าพระอาจารย์ลงอย่างไงนะครับ ปกติต้องเตรียมแผ่นทองมานะครับ สามสิบสองแผ่นนะครับพระอาจารย์ต้องเป็นทองคำแท้ไหม
จ้ะต้องเป็นทองคำเปลวแท้
ต้องเป็นทองคำเปลวแท้นะครับ พกมาจากบ้านหรือพกมาทางทางวัดไม่ได้เตรียมไว้นะครับ แล้วพระอาจารย์ก็จะลงให้ลูกศิษย์ที่นำทองแผ่นทองคำมา
จ้ะ
ครับผมสามสิบสองแผ่น
ไม่ได้เอามาก็ไม่ได้ลงให้
ไม่ได้พกมาทางวัดไม่ได้ทำอะไรนะต้องให้ลูกศิษย์พิเศษนะครับ ที่ที่พกมา
จ้ะ
ผมดันด้นมาจากกรุงเทพมหานครครับ เลย
ต้องซื้อมา
มาแล้วก็ต้องมา ได้รับการสนับสนุนจากพี่สุริยานะครับ
ต้องซื้อมาเองหมด
ครับผม
ทุกอย่าง
นี่
ทางวัดจะไม่มีจัดไว้ให้
ครับผม
จะจัดไว้ให้แต่สถานที่ทำบุญ
<laughs> มีแต่ที่ทำบุญนะครับเออคือ ตอนนี้ทางวัดนี้กำลังสร้างศาสนสถานหลายอย่างนะครับ ถ้าใครเดินทางมานะครับ บอกไว้เลยครับที่นี่เพราะว่ากันว่าลงแล้วเป็นที่สุดแห่งเมตตามหานิยมนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะครับ เป็นความเมตตาของพระอาจารย์นะครับ ให้กับลูกศิษย์ที่เตรียมแผ่นทองมานะครับ ถ้าไม่เตรียมมานะครับ ท่านไม่มีแผ่นทองมาลงให้นะครับสำหรับของราคาลงหน้าทองหลายสำนักนะครับ จะใช้ทองคำแท้นะครับเฮ้ยพี่ถ่ายตอนลง <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นคลิปสั้นด้วยนะครับหนึ่งนาทีครึ่ง
ทำเกือบยี่สิบปี
พระอาจารย์ลงมา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ
เกือบเกือบยี่สิบปีก็เป็นค่าครูก็เท่าเดิมสิบสองบาท
ค่าครูสิบสองบาทนะครับ
สุกันตเสกปริยกตันทองเดลบันจนุปริยกตันทองอุอาตาจายนาการโรหุตุสัมภโอจมาโกบังเกิดเป็นณพลิกแผ่นดินสุกันตเสกปริยกตันทองเดลบันจนุปริยกตันทองอุอาตาจายนาการโรหุตุสัมภโอจมาโกบังเกิดเป็นณเมตตามหาจริกาเรนทองณบัดเดียวนี้เตือน สัสสะยปโกมติสติงเทวะขยวันจามโสภิกุลาตราเตเสติเยเมกสัตถัง กะรัตนังกโอภาโสอมคงฟ้าหาคงกลางคงหมอขาคงฟ้าไหลลังลงมาสาเทพกูปะขาจะเรียกเอาสนที่กับเขา มาเป็นเขากลสาเอาไว้เป็นฟ้าแยกกันมาตัวทีบได้ห้อยแปดหมื่นสี่พันพระมขันธ์ขอให้ท่านกันลงมายิ่งแง่เหมือนลงมามีกับแก้วลงอาบน้ำสะในอโนมาแสนพันตาเก้ารันปริยาลวังภคตาบทนี้ลงมา พุทธเมตตาธัมมเมตตาสังฆเมตตา เสกันเตเสกปริยากาตารินทองไดนเบินจโนปริยากาตารินทองอุอาทา ชายนากาโรหตุสัมภวจงมาก่อบังเกิด เป็นณเมตตามาตริการินทองณบัดเดียวนี้เถิด พุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนังพุทธังปสิทธิ ธัมมังปสิทธิสังฆังปสิทธิอาจาริยาปสิทธิตัวข้าขอปสิทธิเม นามานังสมุสโสยตโตยตริงนามากรันตังสันตังวิจิงกเรนกาโรหตุสัมภวจงมาก่อบังเกิด เป็นณพลิกแผ่นดินพลิกร้ายกลายเป็นดีพลิกคนจนให้เป็นคนรวยพลิกคนรวยให้เป็นเศรษฐี พลิกเศรษฐีให้เป็นมหาเศรษฐีนะพุทธังศักดิ์สิทธิ์นะธัมมังศักดิ์สิทธิ์นะสังฆังศักดิ์สิทธิ์นะ นะโมชูชูกอข้อกอขอจงขอเขาให้ก็เอาไม่ให้ก็เอา ให้ไม่ให้ก็จงให้เรานะจ๊ะนะจ๊ะ มะมะมะปริปุญจันตุจมหาภูตากัจจายากัจจายเอหิมาเรเอหิมะมุนีเทวา จุตินากุกะกุตังกติปะปะปาโรโสนามโตยโกมิตรโกปโตภมมิยัง อมกรุกเรียกุตเรียกติปติมนเกาแก้วกุระโอมราสาพุทธังอารัตนานัง ธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนังพุทธังบังเกิดธัมมังบังเกิดสังฆังบังเกิด พุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดนะพุทโมปวงพรุ่งทาเปิดนะพุทโมปวงพรุ่งทาเปิดเปิดทรัพย์เปิดยาง เปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภนะเปิดให้เงินไหลมากองเปิดให้ทองไหลมาเปิดให้ธุรกิจการงานการค้าขายเจริญรุ่งเรืองพุทธังอารัตนานัง ธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนานังพุทธังศักดิ์สิทธิ์นะ ธัมมังศักดิ์สิทธิ์นะสังฆังศักดิ์สิทธิ์นะนะสำเร็จนะนะสำเร็จนะศักดิ์สิทธิ์นะสำเร็จนะ กุกะกุตังกติปะปะปาโรโสนามโตยกติเรสโกปโตปมมิยัง อมกรุเรียกุตเรียกทิปยมุนเขาแก้ว กุเรโอเราสาวพุทธังอารัตนังธัมมังอารัตนังสังฆังอารัตนัง พุทธังสำเร็จนะธัมมังสำเร็จนะสังฆังสำเร็จนะ นะศักดิ์สิทธิ์นะนะศักดิ์สิทธิ์นะนะศักดิ์สิทธิ์นะ นะสำเร็จนะศักดิ์สิทธิ์นะสำเร็จนะสาธุ นะนานากัสโตวาริงโคหิโลตปันนะนะนะ กัสโตวาริงโคหิโลตปะหินาหินังยังนะโมนะโมพุทธายนะนะนะ กะสะโตวาริงโคหิโลตปะหินาหินังยังนะโมนะโมพุทธายติกติเสกปริยะ คาตารินทองไดเบินเตโนปริยะคาตารินทองอุอาทา ชายานาการโรหุดุสัมโภจงมาก่อบังเกิด นะสำเร็จนะจงสำเร็จนะ มะมะมะปริปุญจันตุจมหาภูตากัจฉายะกัจฉาหิเอหิมาเรเอหิมาเรเอหิมหมุนีเทวา เอหิมหมุนีเทวาจุตินะเอหิพระภูมิเจ้าที่จุติเอหิพระภูมิเจ้าที่จุตินะเอหิมาเรเอหิพระแม่คงคา จุตินะเอหิพระแม่คงคาจุตินะพระแม่ธรณีจุตินะ เอหิพระสยามเทวาธิราชลงมาจุตินะเพื่อเป็นสักขีพยานพุทธังอารัธนานัง ธัมมังอารัธนังสังฆังอารัธนานังมะมะมะพระภูมิเจ้าที่ จุตินากุกะกุตังกติปะปะพารุโสนามโตยกตระโกปโตพมมิยัง เอหิมาเรเอหิมาเรอิทิริทิอิทิริทิลุลือลุลือ อัสสะอัสสะอัสสะสัปปะสัปปะสัปปะเวที นามานังสมโสยุตตุยติงนามกรันตังสันตังเวตริงเรนาการโรขอลิ้นหน่อย นาการโรโหตุสัมโภจงมาก่อบังเกิดเป็นณเมตตามหาสริกาลินทองณบัดเดียวนี้เถิด ปิดปาก กุกะกุตังคติปะปะปาโรโสนามะเตกุตุโกปโตพมมิยังโอมกรุเรกุติเรกทิปยมนเขาแกแอว กุเรโอมรอสังนะการโรโหตุสัมโภจงมาก่อบังเกิด เป็นนะพลิกแผ่นดินพลิกร้ายให้กลายเป็นดีพลิกคนจนให้เป็นคนรวยพลิกคนรวยให้เป็นเศรษฐีพลิกเศรษฐีให้เป็นมหาเศรษฐีนะ นะสำเร็จนะศักดิ์สิทธิ์นะสำเร็จนะสาธุนะการโรโหตุสัมโภจงมาก่อบังเกิด เป็นนะเมตตามหาตริกาลินทองณบัดเดียวนี้เตือนพุทธังอารัธนานังธัมมังอารัธนังสังฆังอารัธนังพุทธังประสิทธิ ธัมมังปฏิริสังฆังปฏิริอาจาริยปฏิริงตัวข้าขอประสิทธิเม นะสำเร็จนะศักดิ์สิทธิ์นะสำเร็จนะสาธุ แบมือ แล้วก็ขยี้น้ำมันให้ทั่วๆมือ ถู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 แล้วก็ขยี้หน้า ตบ
ขยี้หน้า
ตบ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 ก่อน เปิดพัดลมได้โอ้ยนิดเดียวเนาะ ขยี้ขยี้ขยี้ อธิษฐานไปเรื่อยเดินทางไปไหนใกล้ไกลปลอดภัยทุกเส้นทาง
นี่นะครับ
ธุรกิจการงานการค้าขายเจริญรุ่งเรือง
พระอาจารย์จะลงให้ลูกศิษย์ที่เตรียม แผ่นทองมานะครับที่วัดไม่มีจำหน่าย แล้วก็ไม่ได้ทำพิธีกรรมนี้เป็นเรื่องเป็นราวตอนนี้ท่านยังไม่ได้ว่าง นี่
ขยี้ขยี้แล้วก็ลูบขึ้นหัวเลยก็ได้
นี่นะครับ
น้ำมันนี่ก็มีที่มา
น้ำมันไก่แดงนี่พระอาจารย์สูตรที่ไหนครับ
ก็ น้ำมันนี้แบ่งได้แบ่งมาจากลูกศิษย์ลูกหาทางโคราช
ครับ
เขาออกมาจากหอบูชาออกมาจากครูบากฤษณะ
อ๋อ นี่นะครับ ดีนะครับเรามีพระอาจารย์ไปเรียนวิชามาให้ลูกศิษย์ได้พึ่งพา ไม่งั้นเราลำบากเลยนะครับ
ของครูบากฤษณะ
ที่จะมีเมตตา พระอาจารย์ครับที่นี่เจิมรถด้วยไหมครับ
ก็เจิมเป็นบางโอกาส
ถ้าว่างถ้าอยู่
ว่าง ถ้าอยู่ก็ทำได้
ถ้าอยู่ก็ได้เจิมรถนะครับ ก็โทรมาถามก่อนพระอาจารย์ครับเบอร์เบอร์พระอาจารย์ให้ได้ไหมครับ
จ้ะ ก็ได้
อ่ะพระอาจารย์บอกเบอร์อีกทีนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหก
ศูนย์ห้าหก
เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
เก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่หน้ากระทู้แรกเลยนะครับสำหรับคนที่จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรและช่วยพระอาจารย์สร้างวัด ตอนนี้พระอาจารย์ยังต้องใช้ปัจจัยอีกไม่น้อยนะครับไม่รู้จะปิดหน้าลงหน้าหน้าทองอย่างนี้อีกสักกี่พันหน้าถึงจะได้
ก็มี ก็มี ดูแลหลายอย่าง
ครับผมพระอาจารย์ที่นี่ค่าไฟเดือนเท่าไหร่ ค่าน้ำค่าไฟ
สี่ห้าพัน สี่พันห้าพัน
วัดต่างจังหวัดนะครับค่าน้ำค่าไฟเดือนละสี่ห้าพัน โอ้โห
เพราะที่วัดก็ก่อสร้าง
กิไปฉันนะครับไม่พอ <laughs> ซองที่ไปฉันอาจารย์ครับมีคนบอกว่า บวชเป็นพระแล้วสบายจริงไหมครับ
ก็สบายจริง พระพระน่ะสบาย
สบาย อ่า
พระพุทธรูป
อ๋อ
แต่ถ้าพระสงฆ์เนี่ย
คือบวชเป็นพระนะครับถ้าสังคมภายนอกไม่ได้เข้ามาสัมผัสนะครับอาจจะมองว่าเช้าเพเช้าฉันเพล
ใช่
ฉันเช้าเพลเอนอน
ใช่
ไม่ใช่นะครับถ้าเป็นพระนักพัฒนานะครับศาสนสถานที่ท่านสร้างอยู่นะครับ
<laughs> ใช่
ต้องมาจากการลงนะเมตตาสร้างวัตถุมงคลทั้งนั้นนะครับไม่มีเงินสนับสนุนจากรัฐ
ใช่ ไม่มี
พระต้องออกแรงเองหมด
จ้ะ
วัตถุมงคลพระก็ต้องไปสร้างเองจัดหาเอง คือทุกอย่างพระทำนะครับที่วัดนี้ กราบนมัสการพระอาจารย์แค่นี้ครับผม
นี่อย่างอาจารย์ก็ดูเดี๋ยว ก็มีหลายอย่าง
ครับ
ทั้งดูแลทั้งในวัดแล้วก็ดูแลในบ้านด้วย
ครับ อ๋อพ่อพระอาจารย์ป่วยอยู่ ครับผมเพราะ
ทั้งพ่อโยมพ่อกับโยมแม่
ครับผมต้องเอารับมาดูด้วย
ก็ ดูมา ก่อนก็ช่วงที่ผ่าตัดก็สามสี่ปี
ครับผม ก็เอามาดูแลที่วัด
ก็มาดูแลที่วัดแล้วก็ช่วงนี้ก็มี
ถ้าไปกิจนิมนต์เอาไปกลับไปให้แม่พี่สาวดูแล
ไม่ก็จ้างให้คนดูในวัด แต่ก่อนก็อยู่ในวัด
ครับ
พอดีน้องสาวโยมน้องสาวเขาทำงานอยู่ทางปากใต้
ครับ
ทีนี้เขาทำงานกรมทางหลวงเนาะงานราชการเขา
ครับ ครับ
เขาจะลาออกมันก็ยากก็ต้องให้ถึงกำหนดอะไรบางอย่าง
อ๋อ
เขาถึงได้ลา
คือเขาอยากจะได้บำนาญไม่ต้องทำงาน
ใช่
<laughs> ไม่ใช่อะไรเนี่ยคือก็น้องสาวก็ส่งเงินมาช่วยในการดูแล
จะก็มีน้องสาวก็มีพี่สาวส่งมาช่วยเหมือนกัน
ครับผม นี่นะครับภาพพระที่ป้อนข้าวป้อนน้ำ ที่เคยเป็นข่าวนะครับ
อาจารย์ต้องดูแลทุกอย่าง
อันนี้ก็รูปนี้ก็เหมือนกันก็ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำให้โยมพ่อ
อ่า ป้อนข้าวป้อนน้ำเปลี่ยนแพมเพิร์สใช่
ครับผม
ทำให้ทุกอย่าง
คือไม่อาบัตินะครับทำให้ไม่ทำไม่อาบัตินะครับเพราะว่าทำให้บิดามารดา
แปรงฟัน ถึงถึงจะอาบัติอาจารย์ก็เต็มใจเพราะว่าเกิดมาชาติเดียว
ครับผม
เกิดมาชาติเดียวขอให้เราได้ทำทำอะไรสักอย่างที่
มี
ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่
ครับ
จากหลังจากที่ก่อนที่เราบวชก่อนที่จะบวช
ก็ ครับ
ก่อนที่เราจะบวชเราอาจจะทำอะไรที่ ให้พ่อให้แม่เสียใจ
ไม่สมควร ครับ
ไปทำงาน เนี่ย
อ่าครับ
นานๆก็ไม่กลับ
เกเร
พ่อแม่คิดถึง
<laughs> ครับครับ
คิดถึงแกก็เสียใจเห็นลูกคนอื่นมาลูกตัวเองไม่มา
ครับ
อย่างนี้
โอ้ คือใครอย่าทำแบบนี้นะครับตัวอย่างที่ไม่ดี
เนี่ย นานๆ
<laughs> ต้องทำงานต้องกลับมาดูแลท่าน
อาจารย์ไปทำงานเนี่ยตั้งแต่อายุสิบห้าปี ถ่ายบัตรได้แต่บัตรเหลือง
ไม่ได้ได้ไปไปเลยไปทำงานเลย
ไปเลย
ครับพระอาจารย์เกณฑ์ทหารโดนไหมครับ
ไม่โดน
ไม่โดน
ตัวน้อย
<laughs> นี่นะครับ
ส่วนสูงไม่ได้
ส่วนสูงไม่ได้ นี่นะครับถ้าใครมาทางบึงกาฬ
ก็ทำงาน
มาทางสกลนครจากสกลมาถ้ามาทางอากาศอำนวยไม่ไกลนะครับถ้ายุมาจากตัวเมืองบึงกาฬไกลไหมครับอาจารย์
เจ็ดสิบกว่ากิโล
มาจากบึงกาฬเจ็ดสิบกิโล ครับผมก็
เจ็ดสิบกว่ากิโลแต่ก่อนจังหวัดหนองคายใช่ไหม
ครับผม
ก็โอ้ร้อยกว่ากิโล
อ๋อถ้ามาจากหนองคายก็ร้อยกว่ากิโลแต่นี้เดี๋ยวแยกกัน
ยังดีที่เขาแยกละ
แยก
แยกละ
แยกกันนะครับ มา
เป็นอำเภอสุดท้ายของ บึงกาฬ
ตรงอำบึงอ่าบึงกาฬเนี่ยไออ่าบึงโขงหลงเนี่ยติดกับอำเภออะไรกันบ้างครับอาจารย์
อำเภอบ้านแพง
อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
แล้วก็ อำเภอนาทม
อำเภอนาทมนครพนมไหม
จ้ะ
นครพนมสกลนคร
สกลนคร
นี่นะครับก็กราบนมัสการพระอาจารย์แค่นี้ครับ
จะจะสาธุเจริญพรเจริญสุขเจริญรุ่งเรือง
ครับ ครับผม
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ให้เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดผมปิดกล้องผมก่อน